สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ รายการเกษตร society นะคะ มาพบคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะอาจารย์ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนี่แหละค่ะ
ใช่
ก่อนรับประทานอาหารเที่ยง
ครับ เราก็มาเติมอาหารสมอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่มีคนมองมาข้างหลังเนี่ย บางคนไม่เข้าใจนี่อะไรนี่คืออาหารสมอง
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่คือการเพื่อเราฟังเราพูดเราคุยเพื่อให้เกิด
อ่า
ปัญญาแต่เกษตรนี่นะหนู
ทางการเกษตรค่ะ
มันไม่ได้เกิดแค่ต้องมีปัญญาอย่างเดียวนะ
ค่ะ
วิชาเกษตรเขาเรียกวิชาเกษตรกรรมศิลป์
ค่ะ
คือมันต้องมีศิลปะในการปฏิบัติด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าหนูไม่มีศิลปะในการปฏิบัติยกตัวอย่างอ่ะ เดี๋ยวให้หนูรัตน์นัชชา ไปจับจอบ แล้วลองขุดดูเนี่ย หนูจะพบเลยว่าเก้เก้กังกังเก้เก้กังกังเป็นยังไงผมเคยแซวเล่นนะ
<laughs> จับท่าไหนดี <laughs> จับท่าไหน ค่ะอาจารย์
ผมเห็นสถานีโทรทัศน์นี่เขามีจะสอนคนตีกอล์ฟอ่ะ ผมก็เลยไปทำแซวเล่นเรื่องช่วงเพื่อนนักจอบ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพื่อนนักจอบ ฉันอยากจะบอกว่าเวลาเราห้าจอบเราต้องห้าจอบให้ย้ำด้ามยาวพอเหมาะมือ
<laughs>
หลังจากนั้นเราก็เข้า address
ค่ะ จับยังไงล่ะคะอาจารย์
<laughs> แล้ววงวงสวิงนะสำคัญมาก ถ้าวงสวิงกว้างไปมันจะง่ายลั่ง
<laughs> ค่ะ
ถ้าวงสวิงแคบไปจอบก็จะไม่กินดิน
<laughs>
แล้วที่สำคัญนะ
ค่ะ
เวลาจะใช้จอบเนี่ยต้องดูซะก่อน
จะใช้ยังไงอะอาจารย์
เวลาตีกอล์ฟเนี่ยเขายังมีหัวไม้หนึ่งใช่ไหม
<laughs> เซลเลยนะ ค่ะ
หัวไม้สอง
ค่ะ
หรือจะใช้เลข
ค่ะ
หรือจะใช้ พัด
ค่ะ
จอบก็เหมือนกันมันก็มีไล่หัว
<laughs>
ถ้าหนูรัตน์นัชชา
ค่ะ
ตกลงจะทากหรือจะขุด
<laughs>
จะใช้ทากหรือใช้ขุด
เอาขูดก่อนก็ได้ค่ะ
เอาเสียงให้เนอร์ด้วย
เอาขูด
เอาขุด <laughs> ใช้ได้เป็นลูกสะใภ้สุพรรณได้
<laughs>
ถ้าขุด
ค่ะ
จอบต้องหน้ายาวๆ
อ๋อ
แล้วหน้าต้องเหวา
โอ้
น้ำหนักถึงจะดีถึงจะขุดแล้วกินดินดี
อืม
แต่ถ้าหนูรัตน์นัชชาจะใช้ทาก หน้าจอบจะสั้นๆแล้วหน้าต้องเรียบ
<laughs> อืม
อย่างนี้เขาใช้ทาก
อืมอาจารย์เรากลับเข้าสู่สภาวะปกติดีไหมคะ
เอ่อแล้วครับสุภาพ <laughs> เมื่อกี้ผมเป็นอะไรไปเหรอครับ
<laughs> เมื่อสักครู่พูดถึงจอบก็ถือว่าเป็นเครื่องมืออีกหนึ่งอย่างนะคะทางการเกษตรใช่ค่ะ
จอบ เป็นเครื่องมือพื้นฐาน แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืมค่ะ
เรามีเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องสูบน้ำ
ค่ะ อืม
รถเกี่ยวข้าวใช่ไหมฮะเครื่องตัดหญ้า
ค่ะ
เครื่องนวดเลยสารพัด
อืม
หนูถ้าหนูอยากมีความรู้เรื่องนี้นะ
ค่ะอาจารย์
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยมีภาควิชาอยู่ภาคหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อภาควิชาเกษตรกลวิธาน
อืมเกษตรกล
เป็นหนึ่งภาควิชาในคณะเกษตรนะ
ค่ะอาจารย์
เวลานี้หัวหน้าภาคเขาจัดฝึกอบรม
ค่ะอาจารย์
ให้กับ ประเทศทางแถบ แอฟริกา
โอ้มาดูงานที่เมืองไทยเลยโอ้
เออ มามาดูงานเมืองไทยเขาก็จัดอบรมให้พาไปดูเครื่องจักรให้ความรู้ว่าต้องใช้เครื่องจักรยังไงมันถึงจะเกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล
ค่ะ อืม ค่ะอืม
นะฮะแล้วเขาก็เชิญเกษตรกรมาดูเครื่องจักรเครื่องกลมีการให้ความรู้ต่างๆในวงการเกษตร
โอ้
ทีนี้ไอ้เรื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยมันกลับมามีความจำเป็นเพราะแรงงานคน
ค่ะ
น้อยลง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ไม่ใช่ว่าเกษตรกรรายเล็กรายน้อยจะต้องมีเครื่องจักรหมดนะ
อืมเครื่องจักรเดี๋ยวนี้ก็แพงแพงด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
มันแพงไงเพราะฉะนั้นถ้าแพงหนูก็ควรจะเป็นอย่างนี้ เราหนึ่งกลุ่มเกษตรกรเนี่ย เราก็ควรจะมีสักชุดหนึ่ง
ค่ะ
และเราใช้ร่วมกัน แต่ปัจจุบันเนี่ย เกษตรกรเขาก็ใช้วิธีว่าจ้าง จะเตรียมที่ โทรไปไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี มาไถหน่อยสิเนี่ยฮะเขาเรียกไอ้หนุ่มรถไถมาพอเกี่ยวข้าว
ค่ะอืม กริ้งเดียวเลย
ก็โทรกลิ้งเดี๋ยวนี้มีเกษตรกรที่
<laughs> ค่ะอาจารย์
ทำการเกษตรโดยเป็นเจ้าของเครื่องจักรกลโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
รับจ้าง
เห็นไหมคะ
ซื้อไว้บางทีไม่คุ้มเพราะว่าการ
ค่ะ
maintenance การดูแลรักษา
ค่ะ
แต่ใครสนใจเรื่องนี้นะฮะก็สนใจปรึกษากับภาควิชาเกษตรกลวิถานหรือว่าถ้าเป็น
ใช่ค่ะ
กรมวิชาการเกษตรก็มีนะ
ค่ะ
หน่วยวิศวกรรมเกษตรก็ไปปรึกษาเขาได้
นะคะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะเผื่อใครเผื่ออ่าผู้ชมรายการท่านใดที่สงสัยนะคะอาจารย์เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามค่ะเรื่องของมันสำปะหลังค่ะมั่งนะคะช่วงหน้าค่ะ
อ่า ครับ
อาจารย์บ้วนครับ ที่บ้านผมปลูกมันสำปะหลัง พอดีมีปัญหาเพลี้ยแป้งระบาด อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยว่าควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไรดี
กลับเข้ามาช่วงที่สองค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะอาจารย์เมื่อสักครู่นะคะแฟนๆทางบ้านนะคะแฟนรายการของเราค่ะถามในเรื่องของมันสำปะหลัง
ครับครับ อืม อืม
นะคะว่ามีปัญหาเรื่องเพลี้ยค่ะอาจารย์
เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังหนูถามว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
เล่าประวัตินิดนึง
ค่ะ
เพลี้ยแป้งในประเทศไทยสมัยก่อนนะ ไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรหรอก
ค่ะ
คือหน้าแล้งอาจจะมีบ้างพอฝนฟ้าตกมาปั๊บก็หายหน้าหายตาไป ย้อนไปเมื่อประมาณปีห้าสี่ ห้าห้า เริ่มมีเพลี้ยแป้งระบาด คนในวงการบอกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
เริ่มปีห้าสี่ห้าห้าทำไมเริ่มช่วงนั้นนะคะอาจารย์
ประประเดี๋ยวอ่า มันเริ่มระบาดไง
เริ่มระบาด
ปรากฏว่าก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวฝนตกก็ หมดไป
ค่ะ
ปรากฏว่ามันไม่ใช่
<laughs>
เพราะมันกลายเป็นเพลี้ยแป้งชนิดใหม่
ค่ะ
คือเพลี้ยแป้งสีชมพู
สายพันธุ์ใหม่
อ่าเป็นเอเลี่ยนเป็นเอเลี่ยนไม่รู้มาจากไหน
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ
เพราะเดิมเรามีอะไรฮะ เพลี้ยแป้งสีเขียวเพลี้ยแป้งแถบลายนะฮะเพลี้ยแป้งสีเทา
ค่ะอาจารย์ อืม อืม
และตอนนี้มามีเพลี้ยแป้งสีชมพู
โอ้ล่าสุดเลยนะคะสีชมพู
คือเพลี้ยแป้งที่ทำลายมันสำปะหลัง
ค่ะ
เวลามันดูดกินนะ มันสำปะหลังเคยแตกใบโอ้โหเป็นพุ่มใหญ่ ยอดมันหงิกหมดเลย ไม่เหลือเลยนะ
ค่ะ
สิ้นเนื้อประดาตัว
อีเจ้าตัวนี้ร้ายแรงกว่าตัวอื่นๆไหมคะ
โอ้ร้ายแรงมาก
<laughs> ที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ที่สุดณวันนี้ที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจารย์คนที่วิจัยเรื่องนี้นะฮะก็คือ
ค่ะอาจารย์
ผมเรียกว่าน้องสุเทพกันแล้วกันนะ
ค่ะ
อาจารย์สุเทพเนี่ยอยู่ที่ กรมวิชาการเกษตรเขาก็วิจัยเรื่องนี้
ค่ะ
สรุปความออกมาเราสรุปว่าการแก้ปัญหาเพลี้ยแป้งมันสำปะหลัง ต้องทำพร้อมกันทั้งประเทศโดยลำดับแรก
ค่ะ
ท่อนพันธุ์
อืม
ท่อนพันธุ์ก่อนปลูกควรจะจุ่มชุบแช่
อืม
แช่หมายความว่าพอตัดเป็นท่อนๆแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ควรจะเอาใส่ในใน ภาชนะอะไรก็แล้วแต่แล้วแช่ทีนี้แช่มันท่อนพันธุ์มันลอยต้องกดให้จม
อืม
แช่ในสารที่ชื่อว่าไทมีโทแซมนี่เป็นชื่อสามัญ
ทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลย
ทุกท่อนที่จะไปปลูก
อืมค่ะ
แช่แช่นานเท่าไหร่ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้สารเนี่ยซึมเข้าไป
ค่ะ
ถ้ามันมีมีตัวเพลี้ยแป้ง ติดมากับท่อนพันธุ์มันจะถูกทำลายไป
อืม
พอแช่เสร็จเราก็ปลูก สารจะอยู่ในท่อนพันธุ์นี่หนึ่งเดือน
ค่ะ
แต่ทีนี้พอหมดหนึ่งเดือน
ค่ะอาจารย์
ถ้าบ้านหนูรัตน์ หรือบ้านเกษตรกรท่านนี้ ปลูกอยู่ แช่ เอาแต่รอบๆบ้านไม่แช่
ค่ะ
ไม่แช่ก็ไปเอาท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งติดมา คราวนี้เพลี้ยแป้งก็จะเริ่มระบาดเข้ามาจากขอบแปลงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หลังจากปลูกไปแล้วเราก็ต้องสำรวจ โดยเฉพาะตามขอบแปลงถ้าเริ่มมีเพลี้ยแป้ง เราใช้วิธีตัดยอดที่มีเพลี้ยแป้งนะฮะ
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ใส่ถุงผูกปากตากแดดไว้ ห้าวันเพลี้ยจะตายในนั้น
อ๋อ
แต่เราแต่ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นอีตอนตัดมาเนี่ย อาจจะเอามาสุมกองไว้ แล้วก็เอามุ้ง มุ้งอะไรก็ได้ครอบไว้
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่ามันมีแมลงที่เป็นศัตรูของเพลี้ยแป้งอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ก็คือแมลงช้างปีกใส
ค่ะ
ไอ้แมลงช้างปีกใสนิสัยแปลกมาก ตัวอ่อนมันที่ทำลายเพลี้ยแป้งเนี่ยนะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
เวลามันดูดกินเพลี้ยแป้งเสร็จมันเป็นตัวห้ามนะ มันจะแบกไอ้เพลี้ยแป้งเนี่ยขึ้นหลัง <laughs> คนก็เลยนึกว่ามันนะคือเพลี้ยแป้งแต่ความจริงแล้วมันแบกซากเพลี้ยแป้งขึ้นหลัง
ค่ะ
คือการที่เรามาคลุมไว้เนี่ยเพราะว่า ให้แมงช้างเนี่ย
ค่ะแมงช้าง
ออกไปโดยธรรมชาติแล้วช่วยเก็บตรงนี้รวบรวมไปทำลาย แต่ถ้าไม่อยากใช้สารเคมีฉีดพ่นในตอนหลังนี่นะฮะ ก็ต้องไปที่ศูนย์ป้องกันกำจัดศัตรูพืช
ค่ะ
ไปขอแตนเบียน
อืม
เมื่อกี้เป็นตัวห้ามนะ
ค่ะ
แตนเบียนไอ้แตนเบียนเนี่ยเขาก็จะปล่อยแตนเบียนไร่หนึ่งครับผมจำไม่ผิดจะประมาณห้าสิบคู่ถ้าผิดขออภัยนะแต่ว่าไปบอกเขาเถอะเขาจะถามว่าปลูกกี่ไร่
ค่ะ
แล้วก็แตนเบียนไปปล่อย แตนเบียนก็จะไปทำลายเพลี้ยแป้งอันนี้เรียกว่าการควบคุมโดยชีววิธี
อ๋อ อืม
เนี่ยครับต้องทำอย่างนี้แต่การทำคนเดียวไม่ได้ผลมันต้องทำพร้อมๆกัน
ค่ะ อืม
นี่ชาวบ้านเวลาปลูกมันสำปะหลังก็ฮะไม่เป็นไรนะ เป็นก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วพอเป็นเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวก็จัดการ
เฮ้ยเสียแล้วไม่ทำอะไรเลย มันเหมือนกับคนไม่สบายแล้วก็ไอจามใส่เพื่อนอยู่ตลอดเวลาแบบนี้
ค่ะ อื ม ค่ะไม่ยอมรักษาไม่ยอมเร่งรักษาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่คือแนวทางการแก้ไข เอาอย่างนี้สำหรับเกษตรกรท่านนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จัดเอกสารเรื่องการป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งไปให้เลย นะฮะหนึ่งชุด
นะคะจะได้รู้เลยใช่ค่ะ
เอกสารเกี่ยวกับมันสำปะหลัง
ค่ะ มันสำปะหลังนี้นอกจากเพลี้ยแล้วมีอะไรที่ร้ายแรงไหมคะอาจารย์
โอ้ตอนนี้ที่กำลังระบาดกันเยอะ
ค่ะ
นะฮะนอกจากเพลี้ยก็จะมีเรื่องอาการหัวเน่าและตอนหลังก็จะเริ่มมีแมลงตัวอื่นๆอย่างเช่นไรศัตรูคือปลูกมันสำปะหลังสมัยก่อนสบายมากเลยคือไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยแต่ตั้งแต่มีเพลี้ยแป้งเนี่ย
ค่ะ โอ้อันตราย
ก็เริ่มมีปัญหาอื่นเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยคุยกันเพิ่มเติมช่วงหลังนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะเอาละค่ะ ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามกันค่ะ กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ค่ะเรายังพูดถึงในเรื่องของปัญหานะคะของต้นมันสำปะหลังอาจารย์ที่มีตัวเพี้ยเยอะ
ครับ อืม อืม
ยังสงสัยอยู่นิดนึงอาจารย์
ว่า
<laughs> ไอ้เจ้าแมลงหรือว่าไอ้ตัวแตนเปียนเนี่ยมันคืออะไรคะอาจารย์ถ้าเราเอาเข้ามาในแปลงมันสำปะหลังแล้วมันจะไม่ไปกัดกิน
อ๋อจะไม่ไปทำลายหรือ
งงๆค่ะยังงงๆอยู่อาจารย์
อ่าดีมากดีมากดีมากขอบคุณมากที่งงนะฮะ คืออย่างนี้
<laughs> ค่ะ
แตนเบียนเนี่ย เป็นแมลงคือเดี๋ยวนี้ในในในทางภาษาวิชาการเนี่ยเขาใช้คำว่าแมลงศัตรูธรรมชาติ
ค่ะ แมลงศัตรูธรรมชาติค่ะ
ความจริงคำว่าแมลงศัตรูธรรมชาติเนี่ยหมายถึงว่าเป็นแมลงที่ดี ที่ ถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วมันจะไปทำลายแมลงศัตรูพืชแต่ผมไม่ชอบคำนี้
ค่ะ แต่ว่าต้องเลือกชนิดมันด้วยป่ะคะ
เพราะชาวบ้านเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าเป็นแมลงศัตรูที่มีอยู่ในธรรมชาติ
อ่า
ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นว่า
<laughs>
ชื่อว่าแมลงคสช หรือว่าจะเป็น
อาจารย์คะ
แมลงกองปราบ
อ๋อ
หรือว่าเป็นแมลงตำรวจอะไรอย่างเงี้ยคนจะเข้าใจง่ายกว่าคือกำจัดสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะปรับสิ่งที่ไม่ดี ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีนี้แตนเบียนอย่างที่หนูพูดน่าสนใจ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วมันจะไม่มาเป็นปัญหากับพืชในบ้านเราเหรอ
อืม ค่ะ
ก่อนที่เขาจะนำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องมาทดสอบแล้ว
อ๋อ
ว่ามันไม่เป็นปัญหาใดๆแล้วจึงนำมาใช้
อ๋อนี่คือนำเข้ามาเลยเหรอคะอาจารย์ import มาเลยอ๋อ
นำเข้านำเข้าครับนำเข้าเพราะแตนเบียนบางตัวไม่มีในบ้านเรา
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะฮะมันทั่วโลกเนี่ยนักวิชาการเขาจะเชื่อมโยงสื่อสารกันอย่างกรมวิชาการเกษตรจะนำเข้ามาเนี่ยก็ต้องมาทดสอบ
อ๋ออืม ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องมีศูนย์นะฮะที่ของส่วนราชการเนี่ยในการขยายพันธุ์เพาะเลี้ยง เวลาจะไปแจกชาวบ้านก็ใส่ไปในหลอด
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ไปแจกชาวบ้านไว้ให้เอาไปปล่อยในธรรมชาติ
อ๋อ
ทีนี้แมลงเนี่ยมันจะมีแมลงตัวห้ำกับตัวเบียนนะ
ค่ะ
ยกตัวอย่าง ถ้าตัวห้ำก็หมายถึงเรื่องห้ำหั่น เช่นแมลงปอ เจอแมลงศัตรูพืชกินเลย
อืม
หรือว่าเต่าทอง นะฮะไม่ใช่ยี่ห้อปลาหมึกนะ <laughs> เต่าทอง
<laughs> ค่ะ
มีเพลี้ยอ่อนมันก็จับเพลี้ยอ่อนกินกลุ่มกลุ่มกลุ่มเหมือนอย่างกับเราจับอะไรต่ออะไรกินอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ จะจะจะอะไรกิน
นี่เรียกตัวห้ำ
ค่ะ
แต่ถ้าตัวเบียนตัวเบียนแมลงเนี่ยอาจจะไปวางไข่ที่แมลงศัตรูพืช
อืม
แล้วไข่ก็จะฟักเข้าไปเป็นตัวหนอนแล้วไปเจริญเติบโตในตัวของศัตรูพืชและทำให้มันป่วยตาย
อืม อันนี้คือต้องแยกประเภทของ พืชแต่ละชนิดอย่างนั้นป่ะคะอาจารย์ที่เราจะปล่อยไป
เออคือคือศัตรูศัตรูพืชแต่ละอย่าง
ค่ะ
บางชนิดเนี่ยใช้แมลงก็ได้แต่อย่างกรณีเพลี้ยแป้งสีชมพูเออ
อืม
เชื้อราก็ทำลายเพลี้ยแป้งสีชมพูได้
ค่ะ
ราตัวนี้ชื่อราว่าบิวเวเรีย
อืม
แต่ว่าถ้าเราเอาเชื้อราไปฉีดในแปลงมันสำปะหลังเนี่ย บางทีเชื้อรามันตายก่อนไง
อืม
เพราะมันร้อนไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้เชื้อราส่วนใหญ่ต้องสภาพอากาศชุ่มๆชื้นๆมันถึงจะ
อื
ทำลายไอ้ไอ้
ม
เขา ถามว่าเชื้อราไปทำอะไรให้เพลี้ยแป้งก็ทำให้มันป่วยตายไง
<laughs> จ่ายไปเอง <laughs> ค่ะ
ยกตัวอย่างเหมือนคนไม่สบายตายอ่ะ
ค่ะอาจารย์
หนูเคยกินรับประทานผัก
ค่ะ
ผักนี่มันจะมีหนอนชนิดหนึ่งที่สำคัญเขาเรียกหนอนใยผัก หนอนใยผักจะชอบกินกัดกินใบผักเขาก็เอาเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
ชื่อชื่อย่อว่า บี ที ชื่อเต็มว่า Bacillus thuringiensis
ค่ะ
เขาก็จะเอามาทำเป็นรูปสปอร์แล้วก็มาผสมน้ำให้มันฟื้นตัว แล้วเวลาไปฉีดเนี่ย เขาก็จะฉีดตอนที่เย็นๆค่ำๆอากาศชื้นๆแล้วก็ไม่ร้อนจัดนะฮะ
ค่ะอาจารย์ อ๋อ
พอฉีดไปปั๊บ หนอนมันก็จะอยู่บนใบผักใช่ไหมพอหนอนกินใบผัก ก็ได้รับเชื้อเข้าไปด้วย
อืม
หนอนก็จะเริ่มป่วย พอหนอนเริ่มป่วยหนอนก็ยังไม่ตายอ่ะพอหนอนตัวนั้นตายนะหนูก็ไปเก็บหนอนตัวนั้นอ่ะเอามาละลายน้ำนะบี้ละลายน้ำแล้วกรอง
ค่ะ โอ้ บี้เลยเหรอคะ
กรองเอากากออกกากหนอนออก
อุ้ย ค่ะ
แล้วก็ไปฉีดพ่นอีก ก็จะทำให้หนอนอื่นเนี่ยเป็นเป็นโรคตายอีก
อ๋อ อาจารย์พูดถึงผักนี่ที่บอกว่าเคยได้ยินมา
อืม
ต้องเลือกผักที่เป็นรูๆที่มีหนอนกินจะไม่มีสารฆ่าแมลงอันนี้จริงไหมคะอาจารย์
นี่ละผิดมากเลย
<laughs>
คนไปเข้าใจว่าถ้าเป็นผักมีรูเนี่ยคือผักที่ไม่มียาฆ่าแมลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผักมีรูเนี่ยอาจจะเกิดจากชาวสวนผัก
ค่ะ
ที่ฉีดเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ใช้ยาก็ไม่เป็น
<laughs> หนักกว่าอีก
ผักก็ยังคงมีรูอยู่ก็ได้
ค่ะอ๋อ
เพราะฉะนั้นจะดูอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะฮะมีรูไม่มีรูเนี่ยดูไม่ได้
<laughs> ค่ะ โอ้โหค่ะ
นะฮะ
เอาละค่ะบางคนก็เข้าใจผิดนะอาจารย์
แหมตอนแรกจะคุยเรื่องมันสว่างต้องใจต้องต่อวันหน้าอีกนะวันนั้น
<laughs> ใช่ค่ะเอาไว้คราวหน้านะคะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ ยังยังแจกอยู่ไหมเนี่ย
เออใช่ลืมใช่ค่ะยังแจกอยู่นะคะเราแจกเมล็ดฟักเขียวนะคะจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะสำหรับแฟนๆรายการหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการนะคะก็ส่งคำถามกันเข้ามาหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาขอก็ได้นะคะอาจารย์เราก็จะแจกกันไปตลอดเลยค่ะจนถึงสิ้นเดือนแล้วก็เดือนหน้าเป็นเมล็ดถั่วฝักยาวนะคะอาจเกินให้อยากได้ก่อน
ยังแจกอยู่นะ อืม
<laughs> เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามก็ส่งเข้ามาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนะคะเราก็จะขึ้นให้ทั้งรายการเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จงช่วยกันทำให้สังคมไทย เป็นสังคมโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่